รางวัลใหญ่เนี่ยมีความสะดุดตาตั้งแต่แรกแล้วว่าชิ้นนี้ทางเทคนิคก็ดูจะไม่ไม่ซ้ำกับใครรูปแบบก็มีแบบเฉพาะและพอตอนที่นำมาคัดเรียงกันให้เห็นจุดเด่นเนี่ยจะเห็นว่าง,งานของเขาเนี่ยรูปแบบเนี่ยจะกระโดดออกมาจากของคนอื่นชัดเจนนะคะโดยความรู้สึกที่สัมผัสแต่แรกเนี่ย มีความชอบตรงที่ว่างานเขามีความดิบนะคะอย่างงานส่วนใหญ่จะเห็นว่าจะมีความประณีตเป็นจงหรือว่าใส่ทักษะลงไปแต่แต่ไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธเรื่องทักษะนะคะแต่เพราะเอินชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นงานที่มีความดิบในตัวเองแล้วก็โดยที่ตอนที่ยังไม่ได้ฟังคอนเซปต์ของศิลป,ปินท่านนี้นะคะก็เห็นความ มิสติกแล้วก็เห็นเรื่องของดวงวิญญาณเห็นเรื่องของความตายอ,อยู่ในนั้นขณะเดียวกันก็มีการแฝงถึงหลกักพุทธธรรมลงไปในนั้นด้วยแล้วก็ชอบใจในเรื่องของการที่เขาปูพื้นงานเป็นสีดำซึ่งมันเป็นอนันตการนะมันไม่สิ้นสุดแล้วก็มีการใช้ดินสีดินแท้ๆที่ไม่มีการย้อมมีการ ผสมสีใดทสิ้นเลยนะแล้วก็ชอบใจการที่เขาเใช้เส้นรอยอิงซึ่งเหมือนกับนึกถึงเหมือนกับเป็นเหมือนพระพระแก่ที่พระที่ชาราภาพแล้วอาจจะเขียนเส้นบนไม่รู้อักขรหรือว่าบนกระดานก็แล้วแต่นะฮะนึกถึงกระดานชนวนสมัยสมัยเด็กนะเป็นเหมือนเหมือนกับเป็นกระดานชนวนสมัยก่อนเราก็เขียนเส้นลงไปด้วยด้วยช็อคอะไรก็แล้วแต่เส้นเหล่านั้นเนี่ยมันก็พร้อมที่จะเลือนหายไป และการที่เขาใช้เทคนิคในการที่รูปน้ำหนักบางตอนเนี่ยทำให้นึกถึงสิ่งที่มันมันมีอยู่แล้วก็เลือนหายไปขั้นแรกกันในโดยส่วนรวมองค์ประกอบภาพเนี่ยเราก็ไดเกิดจินตาการความคิดที่ย้อนไปถึงเรื่องของหลักพุทธธรรมความมีอยู่ความไม่มีอยู่สิ่งที่เคยมีให้เราเห็นบบดน,นี้ก็ไม่เห็นแล้วหรือพร้อมที่จะเลือนหายไปนะ,ะอันนี้ก็มีมีมติติตรงความหมายนามาทำตรงนี้ด้วย ก็คิดว่าพวกเรากรรมการทุกท่านก็ทําหน้าที่เรือว่าคัดสรรเห็นเพชรเม็ดนี้นะเพชรด,ดิบๆไม่ใช่เพชรเจียนไหนก็ดีใจที่คนรุ่นใหม่สามารถที่จะสร้างอัตลักษณ์ในตัวงานเขาโดยทีเ่เขามีพื้นฐานคตินิยมพื้นเพลงเขาเองนะคะโดยที่ไม่ต้องไปสนใจประดิ์ประดอยอะไรเป็นเรื่องสวยงาม นี่นี่คือของแท้ในใจคุณจริงๆก็อยากให้ศิลปินทุกคนเนี่ยก็รักษาตรงนี้ไว้ก็มันอาจจะไม่ต้องคงรูปนี้ตลอดไปชีวิตเปลี่ยนไปงานก็ต้องเปลี่ยนไปแต่เปลี่ยนตาเป็นสัจจะณปัจจุบันของเขาอ่ะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นคุณค่าของการของผลงานที่จะสื่อสารให้ผู้ผู้ชมรับได้สำหรับปีนี้วันนี้นะครับก็มีผลงานที่ มีคุณภาพพอจะได้รางวัลเนี่ยอยู่ตามจํานวนพอสมควรซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีผลงานปีนี้รู้สึกจะน้อยไปนิดหนึ่งนะฮะอาจจะด้วยสถานการณ์โควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ผลงานจํานวนน้อยน้อยไปนิดแต่คุณภาพของผลงานเนี่ยโดยรวมก็ยังอยู่ในคุณภาพเดียวกันกับปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรมีอะไรที่เด่นๆพุ่งขึ้นมานะฮะปีนี้ค่อนข้างจะเรียบเรียบนิดนึงแต่ว่าในเรียบเรียบนั้นมันก็มีคุณภาพชัดเจนในตัวของมันเองนะครับ อีกอันหนึ่งซึ่งน่าสนใจกับงานปีนี้เนี่ยที่ได้รางวัลเข้ามาเนี่ยค่อนข้างมีอะไรแปลกใหม่บางชิ้นเนี่ยสำหรับปีเนี้ยแปลกใหม่กับปีที่แล้วด้วยซ้ำโดยเฉพาะชิ้นที่ได้เหรียญทองนะฮะคือเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนนะครับมีความค่อนข้างน่าสนใจในเรื่องของวิธีการนำเสนอซึ่งซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ทำให้นักศึกษาศิลปะมองเห็นเทรนด์ใหม่ๆ ในการที่จะทํางานขึ้นมานะฮะเพราะว่างานปีนี้ค่อนข้างมีบุค,คลิกบางอย่างซึ่งแปลกออกไปซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากผลงานลองๆลงมาเนี่ยก็ค่อนข้างคุณภาพก็ดีนะฮะไม่ไม่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าปีที่แล้วเลยนะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือลักษณะเนื้อหาทางสังคมนะครับรู้สึกว่า เด็กตอนนี้เขามีประเด็นที่อยากจะพูดเขามีแมสเสจที่อยากจะพูดไม่ว่าจะเป็นเหตุบ้านการเมืองหรือว่าสถานการณ์ของเรื่องเพศภาพเรื่องการต่อสู้เพื่อสิทธิหรือความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับ รู้สึกมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเยอะขึ้นการตั้งคำถามกับสภาวะทางสังคมต่างๆความเชื่อทางศาสนาระบบทุนนิยมหรือแม้แต่สังคมการเมืองเนี่ยรู้สึกว่าปีนี้เด็กค่อนข้างมีความอะไรอะใส่ใจแล้วก็ให้ความสนใจมากจากเดิมซึ่งอาจจะเป็นเป็นแค่เรื่องส่วนตัวสนุกสนุกอะไรเงี้ยซึ่งในปีนี้เราจะเห็นพูดง่ายๆคือเราจะเห็นประเด็นทางสังคมที่ค่อนข้างเยอะและก็แน่นนะครับซึ่งนี่เป็นจุดที่ดีของปีนี้เหมือนกัน ตัวสือเป็นรุ่นยาวถ้ามีโอกาสได้ดูได้ดูมากๆได้ดูมากๆอย่างเช่นเขาไม่ใช่ผู้ส่งประกวดเพียงแต่เขาต้องเปลี่ยนไปเป็นผู้ชมคือผมคิดว่าบทบาทของผู้ชมกับผู้ผลิตเนี่ยมันควรจะเป็นคนคนเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะตั้งตัวเป็นผู้ผลิตอย่างเดียวไม่ได้เขาต้องเป็นผู้ชมที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นผู้ชมที่ดีเขาก็จะพัฒนาความรู้ที่มันเกิดจากการชมข้อจํากัดที่เขามี ข้ได้เปรียบที่เขามีพัฒนางานตัวเองได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ไม่ได้ออกไปชมเลยนั่งลงแล้วก็สร้างงานอย่างเดียวผมคิดว่ามันก็จะแคบลงไปเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าปัญหาส่วนใหญ่ของผู้ผลิตหรือศิลปินผู้สร้างสารรค์ก็จะมีข้อจำกัดคือไม่สนใจที่จะเป็นผู้ชมผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นจุดจุดที่ผมอยากให้คำแนะนำ